สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Sirayut โพทอง วันนี้จะมานำเสนอเรื่องหลักการถ่ายโอนความร้อน 1. การทำงานของตู้เย็นเป็นการถ่ายเทความร้อนในลักษณะใด การทำความเย็นเป็นการถ่ายเทความร้อนภายในตู้เย็นออกไป ซึ่งเกิดจากเครื่องอัดไอทำหน้าที่อัดแก๊ส ของสารทำความเย็น ให้เป็นของเหลวในคอยล์ร้อนหรือคอยล์ควบแน่น จากนั้นส่งผ่านไปยังหลอดรูเล็ก และไปยังคอยล์ร้อนหรือเครื่องระเหย ทำให้ความดันของของเหลวลดลง 2. ความร้อนของเครื่องยนต์เป็นการถ่ายโอนความร้อนในลักษณะใด การพาความร้อนหมายถึงการถ่ายเทความร้อนโดยการพาความร้อนไปพร้อมกับการเคลื่อนที่ ตัวอย่างที่เห็นได้ง่าย ๆ คือระบบการหล่อเย็นในเครื่องยนต์ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีในการพาความร้อน น้ำในเครื่องยนต์เป็นตัวทำความเย็นในระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์ น้ำพาเอาความร้อนออกจากเรือนสูบไปยังหม้อน้ำ และความร้อนออกสู่อากาศที่พัดผ่านหม้อน้ำต่อไป 3. การเปลี่ยนสถานะของน้ำ แม้ว่าองค์ประกอบส่วนใหญ่ของบรรยากาศจะเป็นไนโตรเจนและออกซิเจน แต่แก๊สทั้งสองชนิดไม่ได้มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ เนื่องจากมีจุดหลอมเหลวและจุดเยือกแข็งต่ำมาก อุณหภูมิของบรรยากาศและพื้นผิวโลกสูงเกินกว่าที่จะทำให้แก๊สทั้งสองชนิดเปลี่ยนสถานะได้ ยกตัวอย่าง หากจะทำให้แก๊สไนโตรเจนในอากาศเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลว อุณหภูมิอากาศจะต้องลดต่ำลงถึง -196 องศา ซึ่งเป็นไปไม่ได้เนื่องจากโลกอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากเกินไป ในทางตรงกันข้าม จะมีบรรยากาศจะมีไอน้ำอยู่เพียงเล็กน้อยประมาณ 0.1 ถึง 4% แต่ก็มีอิทธิพลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้อย่างรุนแรง เป็นเพราะว่าน้ำในอากาศสามารถเปลี่ยนสถานะกลับไปกลับมาได้ทั้งสามสถานะ เนื่องจากอุณหภูมิ ณ จุดหลอมเหลวและจุดเยือกแข็งของน้ำไม่แตกต่างกันมาก ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ